กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงบนโลกโซเชียลอย่างหนักเลยนะครับเมื่อริชชี่นะครับแล้วก็หนุ่มก็อตเนี่ยปิดฉากรักกัน6ปีนะครับแบบไม่ค่อยสวยนะครับก่อนที่ฝ่ายชายเนี่ยจะออกมาโพสต์ขอโทษริชชี่นะครับและยอมรับในความผิดทั้งหมดล่าสุดเนี่ยหนุ่มก็อตนะครับก็ได้โพสต์ชี้แจงอีกครั้งหลังจากมีคนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับบอกว่าสาเหตุในการเลิกเนี่ยเพราะเป็นมือที่3หนุ่มก็อตเนี่ยออกมาปฏิเสธเลยนะครับว่ามือที่3เนี่ยมันไม่มีโดยหนุ่มก็อตนะครับได้พิมพ์ข้อความว่าสวัสดีครับผมมีเรื่องอยากจะพูดอะไรนิดหน่อยก่อนที่จะมีเรื่องราวมั่วๆทำให้ชีวิตผมเนี่ยวุ่นวายไปมากกว่านี้ประเด็นที่เลิกกันเนี่ยไม่มีมือที่3นะครับเป็นเรื่องส่วนตัวอื่นๆครับผมไม่แน่ใจว่าไปเอาเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมาจากไหนแต่รบกวนหยุดเถอะครับสำหรับในประเด็นนี้นะครับหนุ่มก็อตก็ออกมาแล้วนะครับและออกมาปฏิเสธแล้วนะว่าการที่เลิกกับริชชี่เนี่ยเป็นเลิกกันเรื่องอื่นเรื่องส่วนตัวแล้วก็มีเรื่องอื่นๆเป็นปกติแหละคนเลิกกันนะครับส่วนเรื่องมือที่3เนี่ยไม่มีนะครับและหนุ่มก็อตเนี่ยก็วอนว่าคนที่โยงข่าวพวกนี้กรุณาให้หยุดนะครับและสำหรับแอดที่มองเนี่ยก็คือเขาออกมาเตือนแล้วนะถ้าคุณยังโยงข่าวอยู่เนี่ยเขาอาจจะใช้กฎหมายนะครับในการป้องกันตัวเองมาต่อกันที่1ข่าวนะครับกับประเด็นร้อนอีก1ประเด็นบนโลกโซเชียลนะครับเมื่อมีคนสังเกตว่าไบร์ทวชิรวิชญ์นะครับพระเอกหนุ่มฮอตเนี่ยกับน้องเนเน่พรนับพันนะครับศิลปินสาวสวยนะครับได้ unfollow กันแล้วซึ่งงานนี้นะครับก็ทำให้หลายคนตั้งคำถามเรื่องของความสัมพันธ์เขาทั้งคู่เนี่ยเอ๊ะมันยังไงซึ่งทั้งคู่นะครับก็เคยมีโมเมนต์หวานออกสื่อบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะตอนที่เป็นพูดถึงอย่างมากนะครับเมื่อน้องเนเน่เนี่ยถึงกับร้องไห้กลางคอนเสิร์ตนะครับเพราะเดินไปหาไบร์ทนะครับไบร์ทเนี่ยมานั่งให้กำลังใจติดขอบเวทีทำเอาแฟนคลับหลายคนเนี่ยก็เชื่อมั่นในความรักของทั้งคู่แต่อย่างไรนั้นนะครับช่วงหลังๆเนี่ยกลับไม่มีโมเมนต์ให้เห็นเหมือนเดิมเลยนะครับก่อนที่ชาวเน็ตนะครับจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทั้งไบร์ทและเนเน่เนี่ยไม่ได้ติดตาม IG กันอยู่แล้วซึ่งบางคิดเห็นนะครับก็บอกว่าไม่ได้ฟอลกันตั้งแต่แรกในขณะอีกฝั่งก็ยืนยันว่าเพิ่งเห็นฟอลกันอยู่ไม่กี่เดือนนะซึ่งตอนนี้นะครับกระแสกำลังแรงมากเลยนะครับแต่ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยเราก็ต้องปล่อยให้ทั้งคู่เนี่ยออกมาพูดเองนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็ยังส่งกำลังใจให้ทั้งคู่อยู่นะครับโอ้โหสำหรับแอดนะข่าวดาราพอมีเรื่อง unfollow กันมามันจะมี2อย่างมันจะมีอยู่อย่างเดียวเด่นๆเลยถ้าเป็นแฟนกันนะครับก็ต้องแบบใช้ชีวิตห่างกันมีแววแบบรักร้าวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นแก๊งเพื่อนกันก็คือเลิกคบกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไงสำหรับคู่นี้นะครับสำหรับแอดก็ยังเป็นกำลังใจให้อยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรอติดตามแล้วกันยังต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดเองดีกว่าครับ